สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่
แต่เห็น
ไป
นะคะ
ว่านะคะ
หลงบ่
เห็นว่านะคะมิ
ยาชิสายตรงถึง
อ่า
ไปหลงอยู่วัดบ่นี่
โอ้ลุง
ว้าย
โอ้เอาสวีทกันตามสบายสวีทกันตามสบายเลย
ช่างป้าสวนผัก
โอ้
ข่อยกันนอนเว้นเบิดมือแล้วมื้อนี้
อะไรอะ อะไรเนี่ยให้หนังสือแล้วเนี่ย
มือโชคมือดีมือโชคมือดีซ้ำนี้ละ
เออไข่แก้ม
ซ้ำนี่แหละโทรถามมือซื้อมี FC ส่งของมาให้ ครับผม
เอา
มีเฮ็ดละโงกบ่
ซ้ำนี่แหละ
เออซ้ำนี้ละเด้อ
ไปเว้าในเรื่องคนเห็น
โอ้
คนเห็นทางอื่นนะคะ
ว่าไปแล้วบ้านนี้
อืม
ตำปลาต่างเมืองไปแล้ว
โอ้โห
ต่างบ้านต่างเมืองไปแล้วแต่ถามแม่มื้อนี้น่ะไปเป็นหยังคือบ่เห็นหน้าเห็นหนวดหยังมื้อนี้
เอามือข่อยพักผ่อนเนาะ
เออพักผ่อนกับพักอีหลีโพดตกแต่เช้าแต่
เอาก็นอนเว้นเนาะ
นอนเว้นจนหมอนกิ่วเอาแม่ย่า
ลูก
นอนจนหมอนกิ้วแล
แมน้ว่ามันกากิ้วแล้วดิ
วอย่าชีผ้าเห็ดเนาะ อย่าชีผ้าเห็ดเนาะ
บ่
เออ
เรานอนไม่เป็น
ลูกชายเห็นอยู่บ่ลูกชายข่อยมาเดี๋ยวข่อยไปนำเมื่อวานนี่
มันมาอยู่
อืม
มันมาแล้วมันไปกวนข่อยข้าเดียวแล้วกับหายหัวไปข่อยก็นอนอยู่เออ
บ่ บ่อ๋อ
มันก็ไปรายงานตัวกับข่อยอยู่พุ่นละอยู่เฮือนพุ่นละ
บ่
มันต้องรายงานตัวกับข่อยเด้เข้ามาในพื้นที่นะ
เขาว่าลูกน้องใช่ไหม
เออ อีกผู้หนึงก็แบบนอนทันได้ตื่นด้วยกันเนี่ย
บ่
เออจิโกฮะเห็นออกมาอยู่สวยๆบางไหนบาง10
อ๋อ
โมง 11 โมง
บ่
เออ
อุ้ยเขาไปเหตุภารกิจเด้อ
เขาไปเอาใบสีเด้อ
เขาไปเอาบัตรสีได้
อ๋อ
อืม
เออ เขาก็เบิ่งคลิปเขาเหรอ
บางเที่ยงเห็นรถหายอยู่นะออกมา
บ่ โอ้ยค้างเลย พูดไม่ได้ใช่ไหม
ได้อันนี้มันก็เรียนอยู่หันดิมันเย็น
โอ้ย
ทางธรรมดา
นอนแต่บอง
โก้
ตามดู
หันนอนบองนี่โอ้ยเคาะยังเนาะ
เพราะว่ามันมีเยอะนะ
แรงภาพขอเหล็กพวกขอจะไปต้องขอบ่
เฮ้ย
โอ้ยยังมัน
ไล่สดไปเลยเฮ้ามาแรงเอาแบบจากประมาณเที่ยงคืนแล้วก็จะไปเอิ้น
โอ้ยบ่ได้
เป็นหยังอ๋อ
โอ้ยนะ
ในทางย่องเบา
คอยเว้าเมื่อนั้นน่ะโอ้ย FC ผู้ใดมายืนอยู่ข้างหลังมายืนอยู่ข้างหลังว่าซั่นนะ
นั่นแหละเสียวอันนี้
สงสัยเพิ่นสิไปจอบเบิ่งข่อยนะ
เสียวอันนี้ล่ะเสียวอันนี้ล่ะ
เออเสีย
เสียวนี่ละ
เสียวอันนี้ล่ะเสียวยืนอยู่ข้างหลังนี่ล่ะ
ระวังเด้อ
บ่กล้าปานใด
ระวังเด้อเจ้าบ้านหลังสุดท้าย
ไปเอาด้วย
เจ้าเห็นบ่อันต้นไม้ต้นนั้น
ไปเอาด้วย
อันมองทางโค้ง
ได้เลย ต้นไหนต้นไหน
เขาไม่ด่ากระแสเข้ามาอีกแล้ว
เออ
ต้นไหนต้นไหนต้นไหน
เขาเจ้าเห็นคนนั่งอยู่เทิงงาไม้ อยู่หมองทางโค้งไหมต้นดูทางโค้งนั่นไหม
เอา
ต้นประดูใหญ่เหรอ
ทางโค้งเออต้นประดูใหญ่ทางโค้งนั่นไหม เจ้าเห็นบ่หมอง
ต้นมะกะบก
เออน่ะบักกะบกหั่นล่ะ
มันไม่ต้นมาดู
บ่แม่นต้นไม้ดูบ่เออคือเบิ่งผิดเออเออ
บ่ต้นมะกะบก
เออต้นบักกะบกใหญ่หั่นล่ะ เขาเจ้าไอ้
โอ้ยรุ่นสวนี่ย่านผีอยู่บ่เนาะ
นั่งอยู่อีหลีบ่
เออเขาเจ้าเว้าสู่
บ่แม่นเด็กน้อยแล้ว
เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ฟัง เอ้ยเป็นผู้หญิง
ผมสั้นหรือผมยาว
ผมยาว
โอ้
อืม
ใส่ชุดขาวชุดดำถามทำไม
ใส่ชุดขาวหรือใส่ชุดดำ
เออชุดขาว
โอ้
เออ
อ่า
ใครแน่สันชุดขาว
เออ
เออ
บ่เป็นตาย้านดอกถือศีลอยู่
เออถือศีลอยู่
เออ
อืม
เฮ้ยเพิ่นนั่งเขาเจ้าผ่านไปผ่านมาเขาเจ้าเห็นเลยเขาเจ้าเว้าสู่ฟัง
แม่นบ่
อืม
เออมื้อนั้นไทบ้านเขาเจ้ามาเว้าสู่ฟังเขาเจ้าว่านะ
อืม อืม
โอ้ อันดีบ่เพิ่นมาหาจักเทื่อบ่ว่าซั่นว่าเออนั่นล่ะทางโค้งอะ
อืม บ่
อืม
เลยเรือนเจ้าไปหั่นล่ะ
บ่
โอ้ย
เอาแล้ว
เออต้นบักกะบกใหญ่หั่นล่ะ
เออ
ย่าก็เอิ้นใส่เด้
อืม
อย่าก็เอิ้นใส่แหน่เด้อ
เอ้าก็ไป
อืม
อันจำได้บ่
อืม
อันข้อยบอกเจ้าแล้วพาไปขอเลขหั่น โอ้ยเราก็โดนอยู่หั่นเด้
โอ้ยไม่ได้เลยมันไม่เปลี่ยนเลยตัว
เอาจบจ้อยโอ้บ่ได้8นาทีนำเขาจ้อยไป
เอา นะ
โอ
เบิ่งเบิ่งเด้อ
ไงนี่
๊ยข้อยได้ 3
เดี๋ยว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 กันเบิ่งกันเบิ่งกัน
ข้อยก็ละเว้าให้ตั้งว่าโดนไอ้ป้าแตนตัว
ขนหัวลุก
เออ
ขนหัวลุก
อืม
เออ
อืม
มีของฝากอะไรถึงป้าแตน
มีของฝากถึงป้าแตนบ่าวบ้านนามาเคลียร์วางเถอะนะ
เป็นอะไรมันนี่เป็นได้อยู่บ่บ่
ได้แล้วเนาะก็ได้แล้วเนาะ
ได้บ่มัน
อ้าวได้แล้วได้แล้ว
ครับผมเออข้อยสิเว้าสู่ฟังเด้อ
อ้าว
อืมว่ามันเป็นสิคำๆฟัง
เออ นั่นล่ะเขาเจ้าชาวบ้านเขาเจ้าอัน
อืม
ชาวบ้านเขาเจ้ามาแหม
อืม
เขาเจ้ามื้อนั้นข้อยอันยืนเล่นอยู่หน้าบ้านรดน้ำต้นไม้นี่ล่ะเขาเจ้าเลยว่า
อืมอืม
เจ้าเลยจอดรถคุยนำ
อืม
โอ้อยู่นี่คักอยู่เด้อว่าซั่นว่า
โอ้
อืม
เออนั่นล่ะทางโค้งหั่นล่ะ ต้นกระบกทางโค้งหั่นล่ะยะ
อืม
ต้นกระบกทางโค้งย่า
อืม
เออเขาเจ้าบอกว่าโอ้ใส่ชุดขาวนั่ง ยามมื้อแลงอะ
อืม
เขาเจ้าเห็นเรื่อยวันพระวันศีลนี่เขาเจ้าเห็นเรื่อย
อ่ากันสิเด็กกันสิบ่ค่ำบ่มืดแล้วก็สิขึ้นไปตะเบิ่ง
อีหลี มื้อนั้นก็ข้อยบอกเจ้าแล้วแล้วก็ไปแล้วก็โดนดีอยู่หั่นดี
เนาะ
เออนั่งอยู่เทิงงาไม้เทิงงากระบกอะ
อืม
เอาสิ
ระวังไว้
มื้อนั้นเจ้าไลฟ์สดเนาะ
เออ
FC นั่นส่งมาให้ข้อยบอกว่าป้าดาป้าดาเอาไปให้ซิดดูสิ
ว้าย
มันเป็น
เออ
มีใครยืนอยู่ข้างหลังว่าซั่น
อะไร
เออข้อยไลฟ์สดเขาเจ้าก็ถามเขาเจ้าเลยว่าโอ้เขาเจ้ามาหาบ่น้อ
แม่นบ่สิ
อยู่ใกล้ๆนั่นน่ะเออเจ้าแฮ่งอยู่ไกลกว่าหมู่ข้อยบ่เท่าใดดอก <laughs> เจ้าน่ะอยู่ใกล้กว่าหมู่
อ่าโอ้ยเว้าในกัน
ย่าอยู่หม้องสุดพอดีเนาะ
แม่พี่ก็เมื่อแล้วมื้อนี้
อ้าวตายแล้ว
มื้อแลงสิบ่ฝันดีบ่
มื้อแลงเพิ่นก็สิมาหาเด้ย่า
เออเทื่อหนึ่งเด้อ
เออเทื่อหนึ่งวะ
นอนกับแม่พี่ข้อยละละเมอมัน มีคนแก่คนหนึ่งมาหาข้อยมา
อา
หือ
อีหลีได้
หือ
อานั่นแหละเพิ่นอยู่ทางโค้งหั้นล่ะ <chuckles>
ข้อยจะละเมอจน ข้อยละเมอข้อยละเมอจนฮ้องเออแม่พี่ได้มาปลุกเอาได้มาเขย่าเอา
เออ
เทื่อหนึ่ง
มา
แล้วก็ข้อยก็บัดนี้ก็ข้อยก็เลย
แล้วว่าจั่งใด
แต่งขันหาเอิ้นใส่เพิ่นแล้วก็บ่ฝันเห็นอีกเลย
อ๋อ
เทื่อเดียวเท่านั้นล่ะเพราะว่าเรามาอยู่ใหม่
อ๋อ ครับนั่นแหละ
เพิ่นเลยท้วง
เพิ่นก็อยู่ทางโค้งหั้นล่ะ
อืมเพิ่นเลยท้วง
เลยเรือนเจ้าไปหน่อยเดียว
ไปบ่ไปบ่เฮามื้อแลง
ว้ายหาว่าหาเว้าหาว่าเลย
เอ้า
บ่บ่เออ บ่ไป
ไปก็สิไปหลอกตายาชี
ไปขอโชคขอลาภ
โอเค
ไปขอโชคขอลาภ
ฮะ
เตรียมหลอกและทาแป้งขาวแล้ว
เอาไปแบ่งให้เขากินหมดแล้วเขาก็กินหมดแล้ว
อะไรลูก
ให้ใครบ้าง
ให้ใครอ่ะ
ให้ใครบ้าง
นั่น
นะ
โอ้ชี้หน้าหมดเลยเอาชี้หมดเลยเอาชี้หมดเลยเอาแล้ว
นั่นมีหลักฐาน โอ้ยมีหลักฐานแล้วให้ปีโป้ก็บอกว่ามีของฝากเนาะก็กินแหละเนาะ
เออลุงชิดก็กินแล้วของฝากลุงชิดเนาะ
มีของ
ของแม่ดาก็หมดแล้วไม่เหลือเลย
กินแล้ว
มีของฝากเลยก็กินวะล่ะ
เออ เขากินหมดแล้วมาถามมันหมดแล้วลูก
ลุงชิดกินหมดแล้วของฝากแอดมินน้อยอ่ะ โอ้ครับผม
อ๋อให้แล้วเนาะ
ขอบคุณครับผม
เอาให้เลย
ให้เลยไงเขาบอก
เออกินปีโป้ใหญ่เลยลูกเอาตักใส่ปากเลยลูก
กินปีโป้ใหญ่แล้ว
ปีโป้ใหญ่
เจ้าระวัง
ปีโป้ใหญ่มาจากไหน
หืม
เจ้าระวัง
เอาใส่ปากเลยลูกเอาใส่ปากเลยเออนั่นแหละนั่นแหละอร่อยอร่อยอร่อย
ผู้ไฮโซ ป้าแตนนี่เด้
โอ้ย
แต่มื้อแลงเลยข่อยสิพาเจ้าไปขอเลขเจ้าไปบ่
เรื่องเล่าเช้านี้ เรื่องเล่าเช้านี้
เอา
มื้อแลงนี่3-4 ทุ่มนี่
โอ้ยบ่ไปแล้ว
เอ้
ชิด
ย
ชิด
แต่ขนาดป้าก็ยัง
อยู่พู
เมื่อนั้นน่ะป้าออกมาเนาะ
อยู่พูนนั่นกัด
ป้าละยกใส่หูว่าโอ้ยสาธุเด้อว่าหลวงปู่เอ้ยเบิ่งอันปู่เอ้ยเบิ่งแย่งในเด้อ
อิ่มแล้วป้าที่บ้านอิ่มแล้ว เนี่ยกินเยอะมากเลยเนี่ยกินเยอะๆได้ตัวเร็ว
ตอนนี้ขาดแคลนอย่างนี้แหละปู่
อืม
ป้าแตนก็เล่าไปน่ะเนาะ
อืม
แล้วได้ยินเสียงว่าฮือฮือป้าแตน
อืมแล้วบอกเออ
โคโลเออเออ
เขาบอก
ทีแท้ป้าแตนได้แล้วเมื่อนั้นน่ะเนาะได้
เอ อสิ
อ๋อ
แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรหรอกรุ่นสวเนี่ยคงสิบ่ย้านดอก
เฮ้ยระวังชนขวด
ไปบ่
ตัวสิเขียนหยังนี่ตัวบ่แม่นพระตัวเขียนหยังนี่
ไทยบ้าน
อ่ะอันนี้อันแล้วใส่
นี่หยังนี่ เอามาใส่
memory ข่อยสิเอาแบบ
อ๋อ
เอาข้อมูลจากโทรศัพท์ออก
แขนข้อเลยบ่
ไปใส่ไปไปเด้อพี่ดอกเออ
บัดนี้ข่อยสิถ่ายคลิปแล้วข่อยสิเก็บไว้
อ๋อบ่นึกว่าสิเอามาแขวนข้อ
ก็คือเอาอันนี้ตัวแบบต่อจากโทรศัพท์ต่อเสียบโทรศัพท์ปั๊บแล้วเอาดึงข้อมูลเข้ามา
โอ้ใส่นี่เลยบ่
ใส่ อันนี้ ใส่แฟลชไดรฟ์เอาแฟลชไดรฟ์มาต่อ
ป้าที่บ้านก็ใส่เสื้อสองตัวได้เนาะ
อ๋อก็ได้บ่เนี่ย
ใส่ได้เพราะใส่เสื้อตัวเดียวไม่เป็น
ตัวนี้เอาไปต่อแฟลชไดรฟ์
สังเกตดู
อืม
แฟลช
เคยเห็นป้าที่
อ่ะ
ไดรฟ์มาเสียบข้อมูล
บ้านใส่เสื้อตัวเดียว
บัดนี้
ก็เห็นน้อยครั้ง
แจ้งแล้วว่าของที่ติ๊กกี้ถาม
อืม
อืม
ว่ามาถึงนาแล้ว
อืม
ว่าเขียนบอกว่าบ่าวบ้านนา
เออ
แต่ว่าเขียนว่าบ่าวบ้านนาก็เลยติ๊กกี้ก็ฝากถามว่า
อืม
ถามอีซิดให้หน่อยว่า
อีซี่
ได้รับหรือยัง
หก
อืม
อีซิดได้รับหรือเปล่าอีซิด
โมง
เออ
เสือไปไหน
ของป้ากับของน้อง
ก็สิไปหาขึ้นไล่นั่น
น้ำมนต์น้องโอม
อ๋อนั่นนะ
แหล้วเหมือนทาแป้งหนาขาว
แต่ฝากมาเป็นชื่อข่อยซื่อ
อ๋อ
แล้วเราก็ฝากเจ้าต่อเด้อ
ทาแป้งหนาขาวนั่น
จ้า
ถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งนำแหน่
จ้า
เอาไปให้เด็กน้อยเอาไปให้
เดี๋ยว สิเอามาให้ เอามาให้เบิ่งกันเด้อ
หนา
เออนั่นล่ะ
โอ
สามถุง้
มาอยู่นี่เราต้องชี้แจงกับไอ้อันนี้พร้อมเด้
ใหญ่เลย นี่
อันนี้เด้อ FC เด้ออันขอชี้แจงเพราะว่าถ้าสิ่งไหนที่ไม่ได้แบบมีค่าใช้จ่ายนะครับผม
จ้า อืม
ค่าใช้จ่าย
นี่นะคะ ของมาถึง
จ้าใช่
แล้วก็ใส่ชื่อผมผมก็จะไม่รู้
แล้วนะคะ
อืม
<laughs> นอกจากผมจะเดินมาที่ครัว
ก็ เราก็ว่าปุ๊อยู่
เขาจะเอามาไว้ที่ครัวเพราะว่าอยู่ที่นี่เราอยู่กันแบบ
อ่าใช่
พี่แบบน้องแบบลูกแบบหลานเขาเจ้าก็สิเก็บไว้ท่าครับผม
เดี๋ยวย่าก็จะ จ้า
ถ้าข่อยบ่เข้ามานี่ก็ 3 มื้อ
ก็ถึงแล้ว
4 มื้อก็ยังสิอยู่นี่คือเก่าอยู่ครับ
อยู่นี่คือเก่าคันซีดบ่มากก็บ่รู้ว่า
นี่
ว่าของมาส่ง
แม่น
แล้วก็ส่วนมากผมกับ
ก็สิว่าของซีดก็รอซีดอยู่มาเอาอยู่นั่นแหล้ว
ก็ล่อก็สิบ่ได้ฝากผู้ใดไปก็ล่อมาเอาอยู่นี่นะครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่า
แม่นเพราะ
บัดนี้ของ
นี้นะคะถึงแล้ว
ว่าเราเอามาลง
บัดนี้
เด้อนะคะ
ตรงนี้
บางครั้งอ่ะถามใครก็ได้ด้วยครับว่าของข่อยมาไป
อ่าแม่น
ถ้า ส่งมาในชื่อผมนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาที่นี่ถ้าส่งมาในชื่อผมก็
อืม
ถามใครก็ได้ถามย่าอาชีถามไอ้ปุ๊ถามป้าดาก็ได้เพราะว่าถามป้าไทยบ้านก็ได้เพราะว่าเราอยู่กันแบบเนี้ยคือเราเก็บของไว้ให้
นั่นแหละก็ถามเขาบอกว่ายัง
ถ้าเป็น